ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปซื้อต้นคริสต์มาสมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เลือกต้นคริสต์มาสได้แล้วจ้า ค่ะทุกคนต้นนี้ก็สามสิบยูโรนะคะ เป็นเงินไทยก็ตกประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทค่ะ เขากำลังทำการห่อให้พวกเราอยู่นะคะ ได้ต้นคริสต์มาสแล้วจ้า ซื้อต้นคริสต์มาสกันเสร็จแล้วแวะซื้อของกันเล็กน้อยจ้า กลับมาถึงบ้านเติมพลังเล็กน้อยจ้า ค่ะทุกคนเราก็ไปซื้อต้นคริสต์มาสกันมาแล้วนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสสดนะคะ ปีนี้ ปีนี้เราก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสช้าไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าทุกคนก็คือยุ่งๆค่ะ ก็คือว่างตอนนี้นะคะ ก็เลยได้ได้ตกแต่งกันวันนี้ค่ะ ค่ะ ปีนี้เราเลือกต้นคริสต์มาสสดนะคะ เพราะว่า ต้นคริสต์มาสพลาสติกเราก็มีค่ะ แต่ว่ามันยุ่งยากเนาะเพื่อนๆ เราต้องมาแยกกิ่งแยกก้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ไปตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกันเลยจ้า และแล้วต้นคริสต์มาสของพวกเราก็เสร็จแล้วจ้าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ต้นคริสต์มาสของพวกเราสวยไหมคะทุกคน